ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับงานบิวก็ผมตั้งระบบ CDI ใหม่นะครับ จะเห็นว่าคอยแสงก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ ผมใส่แค่สตาร์ทติด ของเดิมแปลงมานะครับ คำว่าแปลงมาเนี่ยส่วนใหญ่อย่างที่ผมเคยอธิบายไปหลายๆโพสต์นะแปลงมาแค่เครื่องติดวิ่งได้อันดับหนึ่งละเครื่องเครื่องติดวิ่งได้อย่างเดียวแล้วอ่าแล้วก็ระบบไฟยังเป็นหกโวลต์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่ายัดคอยนะครับ ใส่คอยสูตรผมเองนะครับ เดี๋ยวแปลงให้จบเลยทีเดียว สิบสอง โวลต์ไปเลยนะครับ เนี่ยก้อนเบ้อเร่อขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่นะครับ อ่าตำแหน่งไฟผมก็มาตั้งใหม่นะครับ ตั้ง timing ใหม่แล้วก็นะครับอ่ อย่างคำว่าแปลงมาเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ อ่าน็อตยึดคอยนะครับสองตัวนะตำแหน่งมันไม่ตรงนะครับซึ่งคอยนะ อ่ามันไม่ตรงรุ่นนะครับ ของเดิมก็ยังพยายามอ่าอัดน็อตเข้าไปนะครับ น็อตนี่เบี้ยวเลยนะครับน็อตเนี่ย คือตัวแป้นนะครับ แป้นกับคอยนะครับมันคนละรุ่นนะครับ ของเดิมก็ยังพยายามฝืนเข้าไปเนี่ยสังเกตเห็นน็อตเดิมไหมครับ มันบิดเลยนะก็คือ เนี่ยแหละครับผมอยากจะสื่อเรื่องเวลานำรถมาบิ้วมาซ่อมมาอะไรต่างๆนะ คำว่าทำมาก่อนนะส่วนใหญ่มันทำแค่เครื่องติดวิ่งได้นะครับมันไม่ได้ทำแบบ อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเวลามาทำอย่างอื่นเนี่ยมันต้องมันก็ต้องมาแก้ตามอันนี้ผมใช้วิธีการคว้านนะครับคือถ้าจะแก้อีกแบบหนึ่งก็คือต้องเปลี่ยนคอยคือคอยสตาร์ทนะแต่ว่าผมคว้านรูนะครับของเดิมเนี่ยคือรูตำแหน่งแต่ละรุ่นมันไม่ตรงนะครับ อ่าตัวนี้ใส่คอย น่าจะเป็นคอยของ ดี ที มานะครับแต่ที่จริงมันใส่คอย custom ได้นะ แต่นี้เขาใส่คอย ดี ที มาตำแหน่ง น็อตสองตัวนะครับมันไม่ตรงตำแหน่งกับแป้นนะครับแล้วก็เขาฝืนอของเดิมเนี่ยฝืนใส่น็อตไปนะครับด้านหนึ่งใส่ได้นะครับแต่ด้านหนึ่งอ่ะมันไม่ตรงนะครับประมาณอ่าหนึ่งถึงสองมิลนะก็พยายามอัดเข้าไปแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแบบนี้เลยตอนที่ผมถอดนะนี่เลยน็อตมันนะเห็นไหมเบี้ยวนะ ผมก็คว้านรูนะครับคว้านรูสไลด์เนี่ยสไลด์ตัวคอยนะครับแล้วก็ใส่คืนไปแล้วก็มาตั้งตำแหน่งใหม่ อ่าตำแหน่งเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ตรงนะครับของเดิมจะมี mark อยู่ อันนี้คือของเดิมเขา mark ไว้นะครับเขา mark ไว้เนี่ยตำแหน่งมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะแต่ว่าผมขยับใหม่จะเห็นว่า ตำแหน่งเนี่ย อ่ามันอยู่ตรงนี้นะครับมันจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับของเดิมนะ ผมขยับมานี่เลยนะเห็นไหม เพราะว่า ตำแหน่งมันไม่ตรงนะครับที่เหลือก็ไปไล่คาบูนะครับที่เหลือก็ไปไล่คาบูจะเห็นว่าระบบสายไฟยังไม่ได้เดินเลยนะเส้นเดียวนะครับ เดินเบาได้ประมาณนี้เนื่องจากคาบูเพิ่งจะล้างใส่แต่ว่ายังไม่ได้ไล่นะครับเดี๋ยวต้องไปไล่นมหนูคาบูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงเดินเบานะ คันนี้ ฟิตทั้งคันบิ้วใหม่ทั้งคันแล้วก็มีทำเครื่องทำเครื่องนะครับเป็น ซี ห้าสิบ ทางโปรเจกต์เจ้าของรถอยากได้วิ่งนิดนึงผมก็ยัดเสื้อนะครับ ที่ผมเคยลงหลายรอบนะใส่เสื้อ ซี เจ็ดสิบ นะครับแต่ว่าลูกลูก ซี เจ็ดร้อย นะซึ่งมันจะหัวตัดนะครับหัวตัดมันจะไม่ไม่เคกนะครับนะมันจะได้ไม่ต้องแก้เยอะนะครับถ้าเกิดเราใส่ลูก ซี เจ็ดสิบ นะครับมันจะต้องหลบวาล์วนะครับลูกมันจะบางนะครับนะ แล้วก็ขยายเบ้านะครับขยายเบ้าอ่าฝานะครับ เดี๋ยวจะ ตั้ง CDI ให้ได้ก่อนนะครับแล้วจะไปไล่คาบูทีหลังนะครับส่วนการแปลงไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยเดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะครับเนื่องจากต้องเอาเครื่องติดวิ่งได้ก่อนนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะลงอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามีหลายท่านก็ยังไม่ได้เข้าใจนะครับก็ยังมีโทรมาถามเนี่ยเมื่อวานก็มีโทรมาถามนะครับ อ่าผมบอกไปก็เท่านั้นเนื่องจากมันเป็นงานหน้างานอ่าเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะ อ่าอ่าเดี๋ยวให้ดู timing ก่อน นะตำแหน่งเห็นไหมผมขยับลงมานะครับ ขยับลงมาจะเห็นคอยสี สีเหลืองๆนะครับนั่นแหละตำแหน่งนะตำแหน่งอยู่ตรงนั้นนะครับ เนี่ยตำแหน่งก้อนแม่เหล็กนะก้อนแม่เหล็กเขาจะ mark มาจากโรงงานก็มีอยู่บางรุ่นนะ อ่า ในตระกูล C เนี่ยจะเห็นว่าแม่เหล็กแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันแล้วก็ใส่ ใส่คอยก็ไม่เหมือนกันนะครับแป้นก็ไม่เหมือนกันนะครับใครบอกว่ามันใส่กันได้หมดไม่ไม่ได้นะครับแล้วงานดัดแปลงเนี่ยผมอธิบายบ่อยมากนะเรื่องนี้ก็ยังมีเยอะแยะมากมายนะครับที่โทรเข้ามาถาม ผมตอบไป มันมันไม่จบนะครับมันเป็นงานทำหน้างานคำว่าดัดแปลงนะครับอย่างบางท่านบอกว่าทำชุดแปลงให้ผมได้ไหมผมไปติดตั้งเองผมบอกเลยทั้งถ้าผมทำขึ้นมาขายคุณก็ไปใส่ไม่ได้นะครับการขยับหาแม่เหล็กแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันนะ แล้วก็อย่างคอยเนี่ยเวลาเราวางคอยแสงนะไอคอยสตาร์ทเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ การวางคอยแสงเนี่ย ถ้าเกิดมันห่างเกินไปหรือว่ามันติดแม่เหล็กเกินไปนะเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะ ถ้ามันติดแม่เหล็กเกินไปนะครับก็จะมีปัญหาคอยไหม้นะครับที่หลายๆคนเคยเห็นว่าเอ๊ะทำไมรถ มันมีปัญหาคอยไหม้บ่อยนะครับเปลี่ยนมาแป๊บเดียวก็ไหม้นะครับ แล้วก็บางท่านก็ไปซื้อสูตรเดียวกันกับผมมานะครับไปทำเองทำไมไฟไม่เต็มสิบสองโวลต์นะก็มีปัญหาอีกอยู่ดีนะครับ คือหลายคนไม่ค่อยจะดูคลิปให้จบ แล้วก็ไม่ค่อยจะไล่ตามติดตามว่าเวลาผมทำนะผมมักจะลงตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเนี่ยการวางคอยต่างๆนะของเดิมเนี่ยเห็นไหมร่องรอยเบียดมาเห็นไหมนะแม่เหล็กนะ เบียดมาเบียดด้านเดียวนะครับ อ่าเบียดด้านเดียวผมเดาว่าของเดิมคอเหวี่ยงเอียงนะครับคอเหวี่ยงคดนะครับแล้วก็ของเดิมที่ ผมไปตี อ่าปอกลูกปืนมานะที่มีปัญหาคอเหวี่ยงคดนะอ่าคอเหวี่ยงหลวมนะอันนี้ก็แน่นปึ๊กเลยนะ อ่าแล้วก็ผมมาตั้งตัวนี้ใหม่นะตัวเนี้ยนะครับสำคัญ ไอตัวคอยสตาร์ทไม่มีปัญหาหรอกนะครับเอาใส่เข้าไปถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันสตาร์ทยังไงมันก็ไฟออกมันก็จบนะแต่ว่าถ้ามันติดแม่เหล็กเกินไปหมายถึงว่าติดแบบนี้นะ มันติดเกินไปเวลาเราวางจังหวะเนี่ย ก็จะมีปัญหาคอยไหม้นะครับ หรือว่ามันช็อตรอบนะครับ แล้วก็ปัญหาคอยแสงคันนี้ถ้าเกิดถึงไปซื้อมาสูตรเดียวกันกับผมมามาติดตั้งเองถ้าวางตำแหน่งไม่เป็นนะครับเนี่ยวางตำแหน่งตรงนี้นะ ตำแหน่งเนี่ยถ้ามันห่างเกินไปห่างแบบเนี้ย ไฟก็ออกไม่เต็ม ถ้ามันติดเกินไปก็เหมือนเดิมช็อตรอบไหม้นะครับนี่คือปัญหาที่ผมไม่ทำมาขายนะครับชุดแปลงเอาไปคุณก็ไปตั้งหาตำแหน่งเนี่ย หาไม่ได้นะครับหาไม่เจอนะครับ แล้วก็ไปใส่แป้นเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ดีไม่ทำขายนะครับทำหน้างานอยากทำยกรถมาแค่นั้นจบถ้าบอกว่าอยู่ไกลยกมาไม่ได้ก็หาร้านแถวบ้านแค่นั้นเองจบนะครับไม่ต้องไป พูดอะไรมากมายนะ ตัวเนี้ยที่ใส่มาเนี่ย อ่าเนี่ย น็อตเนี่ยมันไม่ตรงนะครับตำแหน่งผมก็มาคว้านรูอย่างที่บอกนะ ที่จริงอยากจะขยับขึ้นมาอีกเดี๋ยวไม่แน่นะครับเดี๋ยวว่างๆก่อนเดี๋ยวผมจะขยับขึ้นมาอีกนะครับเพื่อให้ตัวคอยเนี่ยมันเข้ามาใกล้แม่เหล็กอีกนะครับนิดนึงนะครับมันจะมีมีคุณภาพดีกว่าประสิทธิภาพดีกว่าการ อ่าเอาภาษาบ้านๆนะแม่เหล็กวิ่งตัดขดลวดนะครับเกิดกระแสไฟแค่นั้นเองนะครับถ้ามันอยู่ใกล้มันก็กระแสไฟมันก็ดีนะครับคอยก็ดีนะไฟก็แรงนะครับแต่ถ้าใกล้เกินไปคอยไหม้นะครับช็อตรอบนะครับช็อตรอบหลายๆท่านที่เคยเห็นว่าเออผมไปเปลี่ยนคอยมาเดือนนึงอาทิตย์นึงทำไมมันไหม้บ่อยจังนะครับก็เวลาคุณวางตำแหน่งปั๊บเข้าไปเนี่ยคุณเคยส่องดูไหม นะครับคอยมันห่างหรือเปล่าหรือว่ามันติดเกินไปนะครับถ้ามันติดมีปัญหาไหม้อยู่ดีของเดิมเนี่ยมันเบียดมานะเขาเหวี่ยงมันคดนะครับ ส่งแค่เครื่องมาทำได้ไหมไม่ได้ครับผมต้องไล่รถนะครับต้องมีรถวิ่งนะครับเครื่องติดวิ่งได้บางทีวิ่งไม่ออกนะครับ ตำแหน่งไฟอ่อนแก่นะครับมีปัญหานะครับเครื่องติดเดินเบาได้นะครับถ้าไม่ได้วิ่งนะครับผมตอบคอมเมนต์นะที่พี่ถามนะ อ่าถ้าเกิดผมไม่มีรถวิ่งนะครับไล่รถไม่ได้ก็คือจบเครื่องติดเครื่องติดเดินเบาได้แต่ว่าว่าเวลาเอาไปวิ่งนะครับวิ่งไม่ออกบางทีวิ่งได้สี่สิบห้าสิบก็มีนะครับปัญหาเยอะมากมายนะครับรถแปลงนะครับงานดัดแปลงก็คืองานทำหน้างานนะครับ อ่าถ้าเกิดจะเอางานอ่างานที่เขาแปลงขึ้นมาขายนะครับหาซื้อตาม Lazada เลยครับมีขายเยอะแยะนะครับ แต่ไม่ต้องมาถามผมนะครับว่าดีไหมนะครับต้องถามคนขายนะครับ อ่าส่วนผมเนี่ยส่วนใหญ่เวลาถ้าผมตั้ง CDI ผมจะตั้งแบบนี้ก่อนเอาเครื่องติดวิ่งได้ไปไล่คาบูนะครับลองวิ่งเลยนะครับอันนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับปล่อยไว้เลยนะ อ่าทำพวกนี้จบนะครับค่อยมาติดตั้งคอยแสงนะครับแล้วก็เดินสายไฟคอยแสงนะครับเหมือนเดิมสูตรสายไฟสองเส้นนะครับรุ่นอะไรก็ได้ที่มันใส่กับแป้นตัวนี้ได้อันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่าผมแกะห่อนะ ไม่ใช่ไม่บอกนะผมไม่รู้นะครับจำไม่ได้มันแกะห่อนะครับมันมีเยอะนะครับในรังผมอะผมแกะห่อทิ้งไว้เวลาผมเทียบนะครับผมก็แกะออกมามาเทียบมาเทียบอะไรใส่ไม่ได้ผมก็ยืนอ่าก็ก็เอาคืนลังไปนะครับมันก็เลยไม่รู้ว่าของอะไรบางทีนะถ้าคนที่เขาเก่งนะครับเขาเรียนทฤษฎีมาเขาก็มองออกว่าของอะไรผมมองว่าไม่ไม่ของ ดี ที ก็ของ ที แซด ก็ไม่รู้นะเดานะครับ ก็คือมันพอดีมันใส่ได้นะ ใส่ได้ในที่นี้ก็คือต้องใส่ลองดูแล้วก็หมุนดูนะครับหมุนดูว่ามันติดแม่เหล็กไหมนะครับถ้าเกิดเป็นรถทองขาวเดิมเนี่ย อ่าส่งไปลงกลึงให้เขาล้างกาวนาออกให้หมดนะครับ อ่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาติดคอยตัวเนี้ยเขาแปลงมาก่อนละนะครับอ่าก็เลยไม่ติดนะครับก็จะมีเสาอยู่นิดนึงนะครับแต่แต่ไม่ติดนะผมลองใส่ดูละนะครับผมลองใส่คอยแสงดูละ อ่าสิบสองโวลต์เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับที่ผมเคยอธิบายไปหลายโพสต์ เวลาวางตำแหน่งเนี่ย มันต้องอยู่ใกล้กับแม่เหล็กเพียงพอนะครับนะถ้ามันแบบนี้ไม่นะครับมันต้องอยู่พอดีนะ ห่างพอดีนะครับประมาณ อ่าประมาณผมให้ดูเนี่ยประมาณแบบนี้พอได้นะครับถ้ามันห่างเกินไปห่างมันห่างด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย เส้นหนึ่งมันจะออกออกเยอะนะครับเส้นหนึ่งมันจะไม่ออกหรือว่ามันออกน้อยนะครับเดี๋ยวเราไปทำสิบสองโวลต์ก็มีปัญหานะครับเวลาทำสิบสองโวลต์เส้นที่มันออกมากนะครับเราก็ไปทำไฟชาร์จนะครับ เส้นที่มันออกน้อยเอาไปทำไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ส่วนเดินระบบยังไงก็อ่ายาวนะครับพูดไปไม่จบนะครับผมทำสูตรนี้นะครับ ผมทำสูตรนี้ทุกคันนะอย่างคันนี้ก็เห็นไหมว่ารถของเดิมเครื่องติดวิ่งได้ แล้วผมก็ต้องมาแก้ใหม่ทั้งหมดอยู่ดีเห็นไหมถ้าเกิดผมไม่แก้นะครับของเดิมก็ใส่น็อตแบบ อ่าฝืนเข้าไปนะครับอ่า ใส่แบบเดิมเข้าไปเหมือนเดิมเดี๋ยวก็มีปัญหาบางทีน็อตคลายน็อตขาดเดี๋ยวก็หลุดนะครับหลุด แม่เหล็กก็พังหมดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคอยก็พังหมดนะอันนี้ผมคว้านนะครับคว้านรูนิดนึงใส่คอยเดิมแต่เดี๋ยวจะคว้านใหม่นะครับคว้านใหม่แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเนื่องจาก เนี่ยตำแหน่งมันยังเหลืออยู่นะครับเราดูเทียบจากตรงบ่าตรงนี้นะแต่ละรุ่นนะครับบ่าแป้นตรงนี้นะครับกลมๆเนี่ยนะตรงนี้มันยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวผมจะคว้านนะครับแล้วก็งัดขึ้นมานะครับดันขึ้นไปนะครับให้มันอยู่ใกล้แม่เหล็กที่สุดนะมันจะมันจะดีกว่านะครับ ไฟมันจะแรงกว่านะเหมือนกับคอยแสงนะครับ เหมือนกันนะครับถ้าเกิดมันเราใส่เข้าไปมันห่างนะครับเราก็ คว้านรูหรือว่าหาวิธีการ บางคันผมต้องเอาตัวนี้เชื่อมนะครับเชื่อม เชื่อมมิเนียมเนี่ยเชื่อมปิดไปเลยแล้วก็เจาะรูวางตำแหน่งใหม่นะครับเห็นไหมว่ามันไม่ง่ายนะบางทีตำแหน่งเนี่ยเราใส่คอยเนี่ยคำว่างานแปลงเนาะมันไม่เหมือนงาน standard นะครับบางทีมันใส่ไม่ได้หรือว่าใส่ได้แต่ไม่พอดีนะครับใส่ไปไฟอาจจะออกแค่เส้นเดียวออกออกมากอีกเส้นหนึ่งแทบจะไม่ออกอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับเราต้องมาบางคันนะผมเชื่อมเลยนะเชื่อมปิดรูไปเลยนะแล้วก็เจาะรูใหม่หาตำแหน่งใหม่นะครับหาตำแหน่งใหม่แค่นั้นเองวิธีการนะครับ ของเดิมเนี่ยมีปัญหามาที่ผมไปตีเบ้าแข้งมาเนี่ยลูกปืนนะตอนนี้แน่นปึ๊ก ก็สูตรนะครับ ยังเป็นสามเกียร์อยู่เอาวิ่งขึ้นมานิดนึงเนื่องจากถ้าเอาวิ่งกว่านี้ก็ต้องลูกโตยืดชักนะอันนั้นผมไม่ทำนะครับผมทำรถเดิมทำให้เต็มที่ก็เนี่ยแค่อัพซีซีนะครับ ซี ห้าสิบ เป็น ซี เจ็ดสิบ นะครับลูก ซี เจ็ดร้อย นะครับใส่เสื้อเดิมฝาเดิมไม่มีหนุนประเก็นนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับตามเดิมนะ อ่าก้านลูกแหวนลูกปืนคอเหวี่ยงก็เปลี่ยนหมดนะครับคันนี้กลายเป็นว่า เครื่องติดวิ่งได้แต่ผ่าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับบานปลายเหมือนเดิมนะครับ มีหลายคนถามแน่นอนหมดเท่าไหร่นะครับคันนี้จะน่าจะสามหมื่นอยู่นะ มันมีงานซ่อมนะครับแล้วก็ระบบไฟอ่าแล้วก็ผมจะย้ำเสมอว่าถ้ากรณีงานบำบิวนะครับงานมาบิวทั้งคันเนี่ยถ้ามีงานเครื่องผมคิดค่าแรงทำเครื่องต่างหากมีงานทำระบบไฟผมคิดค่าทำไฟนะอ่าต่างหากนะครับไม่งั้นขาดทุนนะครับผมไม่ตีเหมานะครับตีเหมาเนี่ยไม่ไหวแต่ผมก็แยกบิลให้นะงานงานทำเครื่องทำอะไรมั่งนะครับในบิลมีนะครับงานทำระบบไฟทำอะไรมั่งอ่าค่าแรงมีในบิลมีนะครับอ่า ส่วนหลังๆมาเนี่ยจะเห็นว่าอ่าตรงตรงเลขโครงนะครับ ผมจะไม่พ่นสีทับนะครับ ไม่ว่าท่านจะ เอาไปตรวจสภาพเอาไปต่อทะเบียนอะไรก็แล้วแต่หรือไม่ต่อก็แล้วแต่ผม ผมตัดปัญหาละนะครับเนื่องจากหลายๆคันรถเก่าๆมีปัญหาทำสีไปแล้วนะครับ ต้องมาคอยแก้ปัญหาตรงนี้ว่าทำไงให้ขูดเลขได้บางทีเอาไปโอนก็โอนไม่ได้ผมก็เลย แต่ผมจะพ่นเคลือบรอบแรกนะครับบางๆไปก่อนนะไม่ให้สนิมขึ้นแล้วก็แปะกระดาษกาวไปเลยนะผมตอนนี้เอาสูตรนี้ไปเลยนะครับจะไปต่อทะเบียนหรือไม่ต่อก็แล้วแต่ท่านแต่ว่าทำไปเผื่อนะเผื่ออนาคตนะ คันนี้เดี๋ยวก็เหลือแค่เดินระบบไฟนะครับเดินระบบไฟทั้งคันผมจะเอาออกก่อนเมษานะหลังเมษาอาจจะมีเข้ามาถึง สามสี่ คันนะก็ ใครมาก่อนได้คิวก่อนครับตอนนี้ล้มไปหมดละนะครับกำลังจะขึ้นนะครับบางคันนะครับก็กำลังเตรียมอะไรเตรียมงานชุบงานสีงานสีก็ไล่เก็บอยู่นะครับบางคันนะ คันนี้นะเดี๋ยวให้ดูภาพกว้างหน่อยหนึ่งเนี่ย ประมาณนี้นะครับ วงล้อยางอะไรต่างๆเปลี่ยนหมดนะครับงานที่นี่เหมือนเดิมนะครับของใหม่ชุบเพิ่มนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับอของใหม่ขาเหล็กนะครับ หรือถอด อุปกรณ์ต่างๆออกนะครับส่งไปชุบเพิ่มทั้งหมดเลยนะครับข้างหน้าข้างหลังนะครับกระจกก็งัดนะครับหรือหมดนะครับที่นี่นะ อะไรที่มันรื้อได้นะ สวิตช์แฮนด์ก็รื้อนะครับรื้อแล้วก็ยิงทรายแล้วก็พ่นสีให้ใหม่นะครับซึ่งเป็นสวิตช์แท้นะครับ อ่าอ่ามือเบรก ตัวสไลด์ก็เปลี่ยนให้นะครับข้างในนะไส้ในนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมไล่คาบูนะครับเดี๋ยวไล่คาบูให้ให้จบนะครับไล่คาบูจบก็ถึงจะเดินระบบไฟสิบสองโวลต์นะครับแล้วก็เดินสายไฟตอนนี้ยังไม่เดินสายไฟเลยนะครับนะ งานระบบไฟหรือว่างานเครื่องที่มีหลายท่านที่โทรเข้ามาถามนะเมื่อวันสองวันนะครับ ถ้าเกิดอยากจะทำผมแจ้งไว้อย่างเดียวว่านานนะครับนานในที่นี้ก็คือถ้าผมว่างนะครับว่างถึงจะอ่าสามารถดูให้ได้นะไม่สามารถที่จะ อ่ามาเช้าเย็นกลับนะครับถ้ากรณีงานที่ต้องการมาเช้าเย็นกลับหรือว่าวันสองวันนะครับไม่ได้รับงานนะครับแจ้งไว้เลยเนื่องจากงานแบบนี้นะครับ ไม่มีใครทำได้เร็วนะผมพูดตรงนะ อ่าถึงจะทำให้เครื่องติดวิ่งได้นะครับเราต้องมาดูตอนอ่าเช้ามาสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับเดินเบาได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับต้องดูหลายหลายอย่างนะแล้วผมไปลองวิ่งนะครับก็อ่าว่างๆก็ไปวิ่งอยู่เรื่อยนะครับทุกคันนะครับผม อ่าใช้เวลาอาจจะเป็นตอนเย็นนะครับบางทีก็ไปวิ่งวันละยี่สิบโลสิบโลยี่สิบโลนะครับแต่ละคันนะกว่าจะจบได้แต่ละคันนะ ส่วนคันนี้ก็เครื่องติดวิ่งได้นะครับเดี๋ยวลองระบบเกียร์นะครับอ่าลองระบบเกียร์ระบบคลัตช์ถ้าจบเรื่องนี้ก็มาไล่คาบูนะครับตาม step ไล่คาบูจบนะอันนี้คาบูเทียม ให้คาบูผมมาสามลูกนะครับผมก็ เอาลูกที่ติดรถมาแล้วกันนะครับ นะเอาลูกที่ติดรถมาเอาลูกที่มันถือว่าติดง่ายเดินเบาได้ก็เอาเอาลูกนี้แล้วกันนะ ลูกนี้เทียมก็ใส่ไปนะครับใส่ไปก่อนนะ เดี๋ยวถึงจะไล่ระบบนะครับ รถฟิตเครื่องใหม่นะครับแรงอัดก็น่าจะโอเคนะครับเนื่องจากเราฟิตใหม่นะฟิตใหม่แล้วก็ฝาสูบก็ผมทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตีหลอดตีบาร์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแต่ว่ากรณีที่เรา upsize แบบนี้นะครับเทคนิคก็ผมแนะนำเวลาเราประกอบนะครับถอดหัวเทียนนะครับอ่าลองสตาร์ทดูนะครับสตาร์ทไปเรื่อยๆนะครับสตาร์ทหมุนไปเรื่อยๆนะครับเผื่อมันมีอะไรผิดพลาดนะบางทีไปชนวาล์วนะครับชนวาล์วชนฝานะจะได้แก้ปัญหาทันนะครับอย่าเพิ่งไปสตาร์ทไม่งั้นสตาร์ทติดนะครับเร่งเครื่องนะชนวาล์วเรียบร้อยนะครับบางทีมีการวาล์วลอยนะครับวาล์วลอยคือบางทีสปริงล้านะครับ ปัญหาเรื่องเรื่องรถเก่าเนี่ยนะ มันแก้ไม่จบนะครับมันต้องแก้ไปเรื่อยๆนะ บางทีมาบิ้วอย่างที่เห็นนะมาบิ้วบางทีเลือกมานะครับมีปัญหาภายในเครื่องเราก็ต้องมาตามแก้นะถ้าเราไม่แก้ไม่จบนะครับขนาดแก้ให้ขนาดนี้นะยังยังไม่จบเลยนะบางคันก็ยัง พูดตรงๆอ่ะงอแงนะครับก็รถมันธรรมดานะมันต้องงอแงอยู่แล้วรถนะไม่ใช่ว่าคนนะหมายถึงรถนะครับอ่าก็ยังมีนะครับมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยนะครับเป็นไปได้ก็เอามา service นะครับ แต่หลายๆคันถ้ากรณีอยู่ไกลผมก็แนะนำว่าให้หาร้านเตรียม service ไว้ด้วยนะครับนะ โอเคนะครับ